ที่รู้สึกว่า หดหู่ไปอีกนั่นก็คือ พอดีช่วงที่ติดโควิด แฟนติดโควิดตัวเจ้าของติดโควิด แล้วลูก ปวดฟันพี่น้อง ปวดฟันนี่ ไผๆก็ถ้าเคยปวดฟันก็จะรู้เนาะว่าจะนอกจากว่ามันทรมานส่ำใดแล้วที่นี่พอเราโทรหาหมอฟันปุ๊บ หมอฟันก็บอกว่าเออ บ้านพวกเธอมีคนติดโควิด บ่รับ ให้กินยาแก้ปวดไป คิดเบิ่งพี่น้องปวดฟันมื้อเดียวเราก็บ่อยากรอแล้วเนาะ แต่ที่นี่น่ะ กินยาพารา แก้ปวดน่ะ อยู่เป็น เกือบสองอาทิตย์นะจ๊ะ เพิ่งได้ไปหาหมอฟันมื้อนี้ แล้วไปฮอดหมอก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้อิหยังมากมายก็บอกว่าเออ อ่า เบิ่งแล้วว่าบ่ได้มีผลอิหยังหลาย ก็คือให้กลับบ้านยาก็บ่ได้พี่น้อง สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิมาแชร์ประสบการณ์ที่ ติดโควิดหลังจากฉีด วัคซีนโมเดอร์นาครบสามเข็มไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เอ วันที่ยี่สิบแปดของเดือน มกราคมที่ผ่านมาเนาะจ้ะไปฉีดวัคซีนของ โมเดอร์นาเข็มสามมาเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นฉีดวัคซีนมาได้มื้อนึงก็เริ่มมามีอาการไข้ไหมจ้ะ หลังจาก ไข้ก็ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากฉีดวัคซีนเนาะจ้ะ ก็ มีอาการไข้สูง แล้วก็ไอ แล้วก็ หายใจ เอ่อหายใจลำบากนะจ๊ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ถ้าปกติ เอไข้พอไปฉีดวัคซีนมาก็ฉีดเข็มแรกนี่ก็จะบ่บ่มีผลหยังเนาะพี่น้องบ่บ่ไข้ก็จะแค่ปวดแขนนิดหน่อยก็ไปทำงานได้ปกติ หลังจาก ฉีดวัคซีนเข็มแรก ประมาณเดือนเดือนมิถุนาแล้วมาฉีดเข็มสองเดือนสิงหา เข็มสองนี่ก็ บ่บ่ได้มีอาการไข้สูงแต่ก็จะเป็นเมื่อยแล้วก็ปวดตามตัวปวดกล้ามเนื้อปวดหัวแล้วก็เพลียอยู่ประมาณ สองสาม มื้อนะจ๊ะแต่ก็บ่ได้ไข้สูง หลังจากนั้นก็คือพักผ่อนกลับไปเฮ็ดงานได้ปกติ พอ ผ่านมาประมาณห้าเดือนกว่าๆจ้ะก็เลยจองไปฉีดวัคซีนของ เอ่อโมเดอร์นาเข็มสามวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนาะจ้ะ แล้วที่นี่ ปรากฏว่า ไข้สูงพี่น้อง ไข้ตั้งแต่วัน เสาร์ตอนแลงจ้ะ ตอนกลางคืนวันเสาร์เราก็มา วันอาทิตย์ ไข้อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้า ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ไอคักพี่น้องก็เลยว่าเอ๊ะปกติถ้าไปฉีดวัคซีนมานี่ก็คือจังบ่มีอาการแบบนี้ก็เลยลองซื้อไอ้ ตัวตรวจโควิด แบบนี้จ้ะมาตรวจวันอาทิตย์ ผลปรากฏว่าเป็นลบพี่น้อง แต่ไข้บ่ลดกินหยังก็บ่ได้จ้ะกินได้ตั้งแต่น้ำอุ่น แล้วก็ เลย รอเบิ่งผลอีกว่า อีกจักสองมื้อถ้าเกิดบ่หายก็สิตรวจโควิดอีกนะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็คือ เอ่อสามีนะจ๊ะ เราก็ ใช้ชีวิตประจำวันอยู่นำกันเนาะพี่น้องหลังจากที่เจ้าของไข้ ได้สองมื้อ เอ่อมื้อที่สอง สามีก็เกิดอาการเทิงไข้เทิงไอนะจ๊ะที่นี่เราก็เลย ไอไปตรวจ ปรากฏว่าผลของเราน่ะเป็นบวกตรวจวันอันอังคารผลออกมาวันพุธเนาะจ้ะ ก็ปรากฏว่าเราติดโควิดแต่ของ ตัวเจ้าของเองนี่ก็ไปตรวจมื้อเดียวกันแต่ตรวจช่วงบ่ายแล้วที่นี่ บ่รู้ว่าเกิด ปัญหาผิดพลาดยังก็รอรอฟังผลเพราะเจ้าของกับไข้ไข้มาตลอด ที่นี่ก็เลยติดต่อไปทางไอ้ เจ้าหน้าที่ที่ทำการตรวจโควิดนะจ๊ะ แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า อ่ามันมีปัญหา เพราะว่าเฮาตรวจเราเฮาต้องได้กดส่งไอ้ หมายเลขบัตรประชาชนของเฮาอีหยังเองทางอินเทอร์เน็ตน่ะจ้ะสงสัยมันมี ไอ้ผิดพลาดทางเทคนิคจังได๋ก็บ่รู้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้มาตรวจใหม่อีกก็เลยไปตรวจอีกวันที่เอ่อวันวันพฤหัส เนาะจ้ะ ก็ ผลปรากฏว่าวันศุกร์เป็นบวกจ้ะพี่น้อง ก็คืออาการช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ที่ติดโควิด มีอาการ ไข้สูงปวดหัว ตัวร้อนแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อนี่ปวดแบบ แบบกระโดดหน้ากระโดดหลังนะแม่จ้ะ แล้วก็น้ำมูกนี่ก็ไหลตลอด แล้วช่วงใดที่น้ำมูกแห้ง ก็คือช่วงนั้นจะหายใจบ่ได้ จนได้ใส่เอ่อสเปรย์ฉีดเข้าทางจมูกนะจ๊ะ เพื่อเพื่อที่ซอยเปิดอ่าทางเดินหายใจให้นะจ๊ะถ้าบ่ซั้นก็คือนอนบ่ได้ต้องได้ใส่หมอนนี่ ประมาณสองถึงสามอันนะจ๊ะนอนนอนแบบนอนหลับๆบ่ได้นะจ๊ะหายใจบ่ออก ประมาณสามมื้อกินหยังบ่ได้พี่น้องกินได้แต่น้ำ ก็คือช่วง ที่ติดโควิดนี่ทางสวีเดนนี่ก็คือ เอ่อ บ่ได้ไป กักตัวอยู่ไสได้พี่น้องเขาจะต้องดูแลเจ้าของเองอยู่ที่บ้าน แล้วที่นี่ก็คือ เฮาถามว่ากินยาหยังก็คือเวลาเป็นไข้ตัวร้อนก็กินได้แค่ พาราบ้านเขาก็จะมีเป็นอะวิโดนกับตระกูลเดียวกันกับพาราเซตามอลนะพี่น้อง ยาตัวนี้ละจ้ะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือเฮาจะซื้อเป็นพวกยาอมที่เฮาเจ็บคอนะจ้ะก็จะใส่ยาอม เริ่มเว้าให้สู่สู่พี่น้องฟังว่า ช่วง ที่ไข้สูงๆสองมื้อแรกเสียงก็จะหายพร้อมแล้วก็ เอ่อ บ่ได้กิน แล้วก็กินอาหารก็คือบ่ได้รสชาตินะจ๊ะก็คือบ่มี สูญเสียการรับรสรับกลิ่นไปนำกันพร้อมๆกันก็เลยบอกว่าโอ้ เป็นหยังคือเป็นหนักแท้อันจังซี่นะจ๊ะเพราะว่า หมู่ที่ทำงานน่ะก็เป็นคือกันแต่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็แค่ ปวดหัวตัวร้อนเป็นคืออาการเป็นหวัดธรรมดาแต่เจ้าของนี่ก็คิดว่าเอออาจจะเป็นผลข้างเคียงที่ว่าเฮาติดโควิดกับเฮาฉีดวัคซีนเข็มสามไม่ในเวลาเดียวกันบ่รู้ว่าฉีดวัคซีนก่อน ติดโควิดหรือว่าติดโควิดแล้วมาฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเพราะว่า ช่วงก่อนที่เฮาจะไปฉีดวัคซีนน่ะก็คือมีอาการ เป็นหวัดแล้วร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น ผลข้างเคียงคือกันเนาะจ้ะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ มาแนะนำให้ทุกคนรับรู้นำเนาะจ้ะว่าถ้าร่างกายเฮาบ่แข็งแรงหรือว่าเฮาบ่มั่นใจว่าเฮาแข็งแรงบ่หรือเป็นหวัดบ่จั่งซี้ก็คือ อย่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนนะจ๊ะเพราะว่ามันจะมีผลช่วงที่ร่างกายเฮาอ่อนแอเฮาไปฉีดวัคซีนวัคซีนเนี่ยคือ เท่ากับว่าเฮาเอา เชื้อไวรัสตัวนั้นเข้ามาไว้ในร่างกายของเฮาเนาะจ้ะเพื่อที่จะให้ร่างกายเฮาสร้างความคุ้นเคยกับเชื้อโรคตัวนั้นจังซี้นะแม่จ้ะแต่บังเอิญว่าร่างกายเฮาอ่อนแออยู่จังซี้ก็เลยปรับสภาพบ่ทันก็เลยไข้ ไปนำกันเลยพี่น้อง นักจากอาทิตย์ที่แล้ว แล้วที่นี่ อยู่สวีเดน พอเฮาติดโควิดจังซี้ เฮาก็บ่มีหน่วยงานที่ว่า พยาบาลอิหยังเขามายื่นมือเขามาซอยเด้พี่น้องเฮาต้องดูแลรักษาเจ้าของเอาสิ่งที่กินก็คือ ต้มน้ำอุ่น ต้มน้ำขิง แล้วก็ น้ำอุ่นนี่ผสมกับน้ำบักนาวแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึงพี่น้องจิบเอาเพราะมันไอไอหลาย แล้วก็เฮาก็จะ ดูแลเจ้าของอยู่แบบนี้คือน้ำขิงนี่ก็คือกินน้ำอุ่นผสมกับ น้ำขิงเนี่ยทุกมื้อทุกมื้อจ้ะพี่น้องน้ำอุ่นน้ำบักนาวน้ำขิง ผสมกับเกลือหน่อยนึง กินอยู่จังซี่น่ะ สามมื้อสี่มื้อพี่น้อง แล้วก็วิวิตามินซีนี่ก็กิน กินกินกินทุกมื้อ ก็คือ ถ้าไข้ขึ้นก็คือกินพารานะจ๊ะ แล้วที่นี่ ที่รู้สึกว่า หดหู่ไปอีกนั่นก็คือ พอดีช่วงที่ติดโควิด แฟนติดโควิดตัวเจ้าของติดโควิด แล้วลูกปวดฟันพี่น้อง ปวดฟันนี่ ไผๆก็ถ้าเคยปวดฟันก็จะฮู้เนาะว่าเจ้านอกจากว่ามันทรมานส่ำใดแล้วที่นี่พอเราโทรหาหมอฟันปุ๊บ หมอฟันก็บอกว่าเออ บ้านพวกเธอมีคนติดโควิด บ่รับ ให้กินยาแก้ปวดไป คิดเบิ่งพี่น้องปวดฟันมื้อเดียวเราก็บ่อยากรอแล้วเนาะ แต่ที่นี่น่ะ กินยาพารา แก้ปวดน่ะ อยู่เป็น เกือบสองอาทิตย์นะจ๊ะ เพิ่งได้ไปหาหมอฟันมื้อนี้ แล้วไปฮอดหมอก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้อิหยังมากมายก็บอกว่าเออ อ่า เบิ่งแล้วว่าบ่ได้มีผลอิหยังหลาย ก็คือให้กลับบ้านยาก็บ่ได้พี่น้องเฮาได้มาซื้อยาพารา กินแก้ปวดคือเก่าบอกแต่ว่าให้แปรงฟันรักษาความสะอาด แค่นั้นพี่น้อง โอ้ย หมดคำสิเว้าผู้ปวดก็ปวดต่อไปแต่เนี่ย ก็คือตามที่เบิ่งนั่น ก็คือเหงือกบวมนะแม่จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ได้มา รักษาตามอาการของเฮาไปให้ ต้มน้ำอุ่นแล้วก็ใส่เกลือให้ลูกสาวน่ะบ้วนปากออก คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปนำนะจ้าพี่น้องแล้วก็กิน ยา พาราบรรเทาอาการปวดไปเบิ่งว่า ให้รักษาให้เหงือกหายบวมนะจ้าถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิมียาพวก ยาแก้อักเสบมีหยังซอยเนาะจ้าแต่นี่บ่มีบ่ให้หยังเลยพี่น้อง บอกให้กลับมากินยาแก้ปวด แล้วก็ รักษาความสะอาดดูแลเจ้าของเอาเอา จักสิว่าแนวใดเนาะจ้ะ ก็ ต้องได้ซอยเหลือตัวเองไปเนาะจ้ะ ก็ เดี๋ยวนี้ก็ ก็ ก็ติดโควิดมาได้อาทิตย์กว่าๆเกือบเกือบจะสองอาทิตย์แล้วเนาะจ้ะ ก็คือเริ่มเริ่มบ่สบายมาเมื่อวันเสาร์อาการก็จะหนักอยู่ประมาณช่วงสามมื้อแรก แล้วหลังจากนั้นก็ เริ่มเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะจ๊ะ อ่าตอนนี้ก็ ถามว่าหายเป็นปกติบ่ก็ ยังจ้ะยังยังมีอาการแบบไอแต่ก็ไอลดลงมาแล้วแล้วก็ อ่าเจ็บคอนิดหน่อยแล้วก็ อ่ามีน้ำมูกก็อยู่อาการประมาณเป็นไข้หวัดแล้วจ้ะตอนนี้ ก็เลย จะ ลองมาตรวจอีกรอบ ที่สามจ้ะว่าหลังจากครั้งแรกเขาตรวจบ่เจอครั้งสองเขาตรวจเราเป็นผลบวก แล้ว หลังจากที่ว่าเขาหายไข้แล้วก็เลยจะมาตรวจเบิ่งว่า อ่า เชื้อโควิดนี่หมดหรือยังนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลตรวจไปพร้อมๆกันเลยจ้ะถ้าเกิดว่า หายแล้วก็สิได้เริ่มกลับไปทำงานนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้ สวีเดนคน ติดโควิดหลายหลายค่ะจะเป็นล้านกว่าแล้วตอนนี้ แล้วก็นักเรียนก็ หยุดหลายอาทิตย์ที่แล้วก็ ครูกับทางโรงเรียนก็ปิดให้เด็กน้อยเรียนอยู่บ้าน ก็แบ่งกลุ่มกันไปเรียนนะจ๊ะเรียนอยู่บ้านกลุ่มนึงกลุ่มนึงไปเรียนจังซี่นะจ๊ะก็คือลด จำนวน นักเรียนบ่ให้พบปะกันหลายเกินไป แล้วก็ หลังจากมื้อนี้ ทางสวีเดนก็คือมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่ว่า อ่าถ้าเกิดว่าครอบครัวใดที่ติดโควิดก็จะต้องกักตัวอยู่บ้านนะจ๊ะ ก็คือหลังจากมื้อนี้แล้วก็ คือมื้ออื่น ก็คือจะเปิดประเทศนะจ๊ะก็คือถ้าไผเป็นโควิดหรือป่วยก็อยู่บ้านแต่บุคคลในครอบครัวที่บ่ได้ติดโควิดก็คือใช้ชีวิตปกตินะจ๊ะจะบ่มีการกักตนกักตัวอีหยังแล้วนะจ๊ะคือเปิดไผอยากไปไสก็ไป กะรอเบิ่งนะจ๊ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเฮามา ตรวจโควิดไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะ ตัวนี้ ซื้อมาจากร้านขายยาจ้ะ ก็ ตัวนี้จะเป็น ไอ้ สำลีก้านนะจ๊ะที่เฮาจะแย่เข้าไปในจมูกเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ จะเป็น น้ำยาหลังจากที่เฮาใส่สำลีก้าน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาหลังจากที่เฮาใส่สำลีก้าน แย่เข้าไปในจมูกเฮาแล้วเฮาก็จะเอามา ไอ้ผสมกับน้ำยาตัวนี้นะจ๊ะ แล้วก็เฮาก็จะเอา ไอ้ น้ำยาที่เฮา ผสมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาเทลงในไอ้ แผ่นตรวจนี่จ้ะ คล้ายๆกับตรวจท้องอะจ้ะพี่น้องอ่าหลายๆคนเพิ่นก็คือจะเคยตรวจแล้วเนาะจ้ะ จะประมาณนี้จ้ะ จ้ะ เขาจะ นี่ออกก็จะประมาณนี้จ้ะ ฮะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ ตัวนี้เขาจะไม่แย่เข้าจมูกจ้ะ หลังจากนั้นเขาก็จะมา จ้ะ เสร็จแล้วเขาก็จะมาหยด เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า โอ้ย มือสั่นพี่น้อง สรุปว่าผลเป็นลบเนาะจ้ะ จ้ะ ผลสรุปออกมาคือ เป็นลบจ้ะก็สรุปว่า ตอนนี้ บ่ได้ติดโควิดแล้วเนาะจ้ะ โควิดหายไปแล้ว กะสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เจ้าของติดโควิดมาให้พี่น้องฟังนำเนาะจ้ะกะสำหรับคลิปนี้กะเพียงเท่านี้เนาะจ้ะจังใดกะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า